ค่ะนนกุลวันนี้มาเปิดตัวซีรีส์เรื่องอะไรนะคะของเรา
ครับ findyourself ครับหารักด้วยใจเธอครับผม
ก็คู่กับพี่แอฟใช่ไหมคะ
อะไรนะไม่ได้ยิน
กับทางพี่แอฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับเล่นกับพี่แอฟครับ
ช่วยเพิ่มเติมนิดนึงคะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับอะไรบ้างคะนนกุล
ก็จะเป็นความรักของความต่างวัยเนาะที่มันห่างกันมากๆเป็นแบบเกิน10ปีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของแบบ ถ้าคบกันอย่างเงี้ยเราจะมีปัญหาทางไหนทางสังคมไหมเขาจะมองเราไม่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะเป็นแนวอะไรบ้างคะ
จริงๆแนวเป็นแนว romantic comedy ครับผมก็จะใสๆน่ารักน่ารักครับ
จริงๆเรื่องนี้คือตอนนี้โปรเจกต์ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
เท่าที่ได้ยินมาจาก พี่เพชรพี่เขตก็ตัดต่อเสร็จหมดแล้วครับรอ on อย่างเดียว
อ๋อแสดงว่าได้ชมเร็วๆนี้แล้ว
ได้ชมเร็วๆนี้ครับแต่ว่าน่าจะปีหน้าครับ <laughs> โอ้ยมันอีกแค่2 เดือนเอง
ต้นปีใช่ไหมคะต้นปีหรือเปล่า
คิดว่าต้นปีครับน่าจะกุมภานะผมว่านะคิดว่านะ
จริงๆคือโปรเจกต์นี้เป็นแบบว่าโปรเจกต์ร่วมด้วยใช่ไหมคะ
โปรเจกต์ร่วมกับทาง Inside Entertainment ครับใช่
พูดถึงการทำงานกับพี่แอฟหน่อยค่ะ มันสนุกหรือมีอะไรเล่าให้เราฟังได้บ้าง
ก็พี่แอฟเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วเนาะแล้วก็เหมือนกับ คือจริงๆผมก็เพิ่งรู้ว่า พี่แอฟเขาเป็นคนชอบกินของหวานมากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เวลาที่เขากินข้าวแบบปกติเนี่ยเขาก็จะเฉยๆนิดเดียวแต่เวลากินของหวานก็คือแบบ1 นาทีหมดอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเออน่ารักดีครับแล้วก็ทำงาน พี่แอฟเป็นคนที่ถึงจะแบบเป็นรุ่นใหญ่แล้วอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรที่เราปรึกษาเรื่องการแสดงกันเขาก็รับฟังเสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเราไม่เกรงพี่แอฟแล้วกล้า แกล้งต่อปากต่อคำ
ตอนนี้เต็มที่ครับ <laughs> ตอนนี้100%ครับผมกล้าแกล้งเต็มที่